หน่วยที่ เก้า ก่อนเรียน หนึ่ง ข้อใดคือวิวัฒนาการอันเป็นพื้นฐานในการปกครองของแต่ละประเทศ ตอบ คอควาย สถานการณ์บ้านเมือง สอง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองห้าห้าเจ็ด ประกาศใช้เมื่อใด ตอบ กไก่ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าห้าเจ็ด สาม การออกเสียงประชามติว่าจะให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับพร้อมประเด็นเพิ่มเติมจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติ คำถามพ่วงตามมาตรา สามสิบเก้าทับหนึ่ง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองห้าห้าเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พุทธศักราช สองห้าห้าเก้า เกิดขึ้นเมื่อใด ตอบ จอจาน วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองห้าห้าเก้า สี่ ญัตติขอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญต้องมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่า เท่าใด ตอบ งองู หนึ่งในห้าของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร ห้า คณะรัฐมนตรีที่จะเข้าบริหารราชการแผ่นดินต้องแถลงนโยบายต่อผู้ใด ตอบ งองู รัฐสภา หก รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมีการกำหนดให้ประชาชนจำนวนเท่าใดที่มีสิทธิเข้าชื่อเสนอร่างพระราชบัญญัติให้รัฐสภาพิจารณา ตอบ กไก่ ผู้ที่มีสิทธิเลือกตั้งไม่น้อยกว่าหมื่นคน เจ็ด ข้อใดไม่ใช่ร่างพระราชบัญญัติที่เกี่ยวด้วยการเงิน ตอบ จอจาน ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยเรื่องเงินตรา แปด ข้อใดไม่ใช่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ตอบ จอจาน พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยศาลยุติธรรม เก้า ข้อใดไม่ใช่เงื่อนไขของการตราพระราชกำหนด ตอบ งองู เพื่อป้องปัดภัยพิบัติสาธารณะหรือปัจเจกชน สิบ ข้อใดเป็นผู้ที่มีสิทธิเสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญได้ ตอบ กไก่ คณะรัฐมนตรีโดยข้อเสนอแนะของศาลฎีกา ศาลรัฐธรรมนูญ หรือองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้อง หน่วยที่ เก้า หลังเรียน หนึ่ง ข้อใดไม่ใช่กิจการที่สำคัญของประเทศที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้กระทำในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา กไก่ การให้ความเห็นชอบในการปิดสมัยประชุม ขอไข่ การเปิดประชุมรัฐสภา คอควาย การให้ความเห็นชอบในการประกาศสงคราม งองู การรับฟังคำชี้แจงและการให้ความเห็นชอบหนังสือสัญญา จอจาน การสรรหาผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ตอบ จอจาน การสรรหาผู้อำนวยการการเลือกตั้ง สอง รัฐธรรมนูญกำหนดให้คณะกรรมการการเลือกตั้งประกอบด้วยกรรมการจำนวนกี่คน กไก่ เจ็ด คน ขอไข่ แปด คน คอควาย เก้า คน งองู สิบ คน จอจาน สิบสอง คน ตอบ กไก่ เจ็ด คน สาม รัฐธรรมนูญกำหนดให้ผู้ตรวจการแผ่นดินมีจำนวนกี่คน กไก่ หนึ่ง คน ขอไข่ สอง คน คอควาย สาม คน งองู สี่ คน จอจาน หก คน ตอบ คอควาย สาม คน สี่ รัฐธรรมนูญกำหนดให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประกอบด้วยคณะกรรมการจำนวนกี่คน กไก่ สามคน ขไข่ เจ็ดคน คควาย เก้าคน งงู สิบคน จจาน สิบห้าคน ตอบ คควาย เก้าคน รัฐธรรมนูญกำหนดให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติประกอบด้วยกรรมการจำนวนกี่คน กไก่ สองคน ขไข่ สี่คน คควาย หกคน งงู เจ็ดคน จจาน เก้าคน ตอบ งงู เจ็ดคน รัฐต้องเปิดเผยข้อมูลหรือข่าวสารสาธารณะในครอบครองของหน่วยงานของรัฐยกเว้นข้อมูลในลักษณะใด กไก่ ข้อมูลที่เป็นความลับของทางราชการ ขไข่ ข้อมูลส่วนบุคคล คควาย ข้อมูลที่องค์กรอิสระครอบครอง งองู ข้อมูลที่กระทบความไว้วางใจต่อรัฐบาล จจาน ข้อมูลที่ไม่มีแหล่งที่มาของข้อมูล ตอบ กไก่ ข้อมูลที่เป็นความลับของทางราชการ เจ็ด บุคคลในข้อใดไม่ใช่ผู้มีสิทธิในการเสนอร่างพระราชบัญญัติ กไก่ คณะรัฐมนตรี ขไข่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คน คควาย ผู้มีสิทธิเลือกตั้งจำนวนไม่น้อยกว่า ห้าพัน คน งองู นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี จจาน สภาผู้แทนราษฎร ตอบ คควาย ผู้มีสิทธิเลือกตั้งจำนวนไม่น้อยกว่า ห้าพัน คน แปด ข้อใดไม่ใช่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ กไก่ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ขอไข่ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา คอควาย พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง งองู พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง จอจาน พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยศาลปกครอง ตอบ จอจาน พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยศาลปกครอง เก้า บุคคลใดเป็นผู้เสนอพระราชกำหนดนั้นต่อรัฐสภาเพื่อพิจารณาอนุมัติหรือไม่อนุมัติ กไก่ คณะรัฐมนตรี ขไข่ สมาชิกวุฒิสภา คควาย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร งองู รัฐมนตรีผู้รักษาการตามพระราชกำหนด จอจาน สมาชิกวุฒิสภา หรือรัฐมนตรีผู้รักษาการตามพระราชกำหนด ตอบ กไก่ คณะรัฐมนตรี สิบ ข้อใดไม่ใช่ร่างพระราชบัญญัติที่เกี่ยวด้วยการเงิน กไก่ ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยเรื่องเงินบำรุงท้องที่ ขอไข่ ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยเรื่องเงินประกันของรัฐ คอควาย ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยเรื่องเงินค่าปรับ งองู ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยเรื่องเงินตรา จอจาน ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยเงินงบประมาณรายได้ ตอบ งองู ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยเรื่องเงินตรา